สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่แก้วจะพามาผัดวุ้นเส้นใส่ไข่นะคะ ใส่กะหล่ำปี ใส่หอมใหญ่ ใส่ กระเทียมนะคะ ใส่มะเขือเทศ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ใบใบขึ้นช่ายนะคะ เรามาผัดกันเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตอกไข่ลงไป สองสามใบก็ได้นะคะ เจียวไข่ให้สุกนะคะ แล้วเราก็ ใส่ กะหล่ำลงไปก่อนค่ะ เจียวให้สุกเลยนะคะ ใส่กะหล่ำที่เราหั่นเป็น สี่เหลี่ยมไว้เลยค่ะ วุ้นเส้นเราก็แช่น้ำนะคะเนาะ ใช้ประมาณหนึ่งห่อนะคะ เมื่อผัดกะหล่ำสุกแล้วเราก็จะมาใส่วุ้นเส้นกันเลยนะคะ วุ้นเส้นมันยาวเราก็ตัดไปหน่อยนึงนะคะ ตัดให้ ให้ ไม่สั้นไม่ยาวนะคะ เราก็มาปรุงรสค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำ ใส่ซอสหอยไปก่อนนะคะ ประมาณสักสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรส ซอสฝาเขียวนะคะ ใส่รสดีไปหน่อยนึงนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา ถ้าใบนี้มันหูจับมันร้อนนะคะ ทีนี้เราก็มาใส่ ใส่มะเขือ เทศกับ หอมใหญ่ไปก่อนนะคะ โรยหน้าด้วยต้นหอมกับใบ ขึ้นช่ายนะคะ นี่ก็เป็นอันเสร็จค่ะ พร้อมเสิร์ฟน่าทานไหมคะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่นะคะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ พร้อมเสิร์ฟค่ะ น่าทานไหมคะ วุ้นเส้นเหนียวนุ่มมากเลยค่ะเนาะ วุ้นเส้นตาสายฝนนะคะ ไม่ได้โฆษณานะคะเนาะ แต่แม่แก้วชอบกินแบบ แบบที่เรามาแช่เอานะคะเนาะ นี่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ ทำง่ายๆค่ะเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมช่องครัวแม่แก้วสตอรี่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ง่ายๆค่ะ ถ้ามีแครอทก็ใส่แครอทไปด้วยนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ พร้อมทานค่ะ ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ